สวัสดีชาวราศีกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 17 กรกฎาคมนะคะ คุณได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะ เขาได้ไพ่ Tower นะคะ วันนี้คุณกันย์นะอาจจะมีความโชคดีนะคะ อาจจะเป็นความโชคดีเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่คุณคาดหวังไว้หรือไม่ก็เป็นโชคลาภฟลุกๆนะคะ ที่ได้มาเป็นความสุขใจ ในเชิงความสัมพันธ์เมย์มองว่าคุณรู้ใจตัวเองแล้วนะคะ ว่าต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังมีความรู้สึกเหมือนกับอยากที่จะ offer สิ่งที่ดีๆให้กับคนรักด้วย แต่ว่าแฟนคุณวันนี้ได้ Tower มันก็เป็นไปได้เหมือนกันอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะที่มีปัญหานะคะ ค่อนข้างที่จะแบบปัญหาใหญ่อะนะที่ต้องแก้ไขโดยเร็วนะคะ เพราะว่าถ้าไม่แก้ไขเนี่ยเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะพังได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องการงานเรื่องส่วนตัวสุขภาพอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์เมย์มองว่าตอนนี้เขากำลังคิดมากอะไรบางอย่าง ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะคุยกับเขาให้รู้เรื่องได้ว่าเขาคิดมากเรื่องอะไรเนี่ย มันจะช่วย save นะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้เอาไว้ได้นะ ถ้าไม่คุยกันบางทีปล่อยไปเนี่ยในอนาคตก็อาจจะไม่ดีนะคะ อย่างไรก็ตามมีพลังงาน reconciliation นะคะ ซึ่งแปลว่า ถึงแม้ว่าคุณจะโกรธกันมาก่อนนะวันนี้ยังมีโอกาสที่ได้ปรับความเข้าใจและได้คืนดีกันนะคะ ยังไงก็ลองดูเลยนะ A year from now นะคะ เป้าหมายในชีวิตนะคะที่คุณกันย์ตั้งเอาไว้นะคะ จะสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ ภายใน 1 ปีนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นพลังบวกนะ